สวัสดีครับก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคต่อนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าตลาดค่อนข้างจะผันผวนแหละนะครับเมื่อวานเราก็ประเมินเรื่องของการ break out นะครับว่าถ้ามันเบรกทางไหนเนี่ยน่าจะเล่นไปฝั่งนั้นนะครับแต่ว่ามันเล่นไปฝั่งนั้นได้แค่ครึ่งวันนะครับก็อย่าง SET Index เนี่ยจุดเบรกเมื่อวานเนี่ยมันคือ 1,300 ที่เป็นเส้น200นะครับเราก็มองว่าถ้าเบรกตรงเนี้ยนะครับน่าจะปรับตัวขึ้นแล้วก็ไปมอง target แถว 1310 1320นะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไป ไม่ถึงนะครับก็ขึ้นไปแค่ประมาณ 1306 แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมานะครับแต่ถามว่าการย่อลงมาของ SET Index เนี่ยมันทำให้ภาพเนี่ยเสียเยอะไหมผมว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับแหละมันต้องใช้เวลาในการพยายามตั้งฐานใหม่นะครับเพราะว่าการที่มันเบรกแล้วมันไม่ไปเนี่ยแปลว่ามันตั้งฐานมาไม่พอนะครับเราก็ต้องรอดูการตั้งฐานใหม่ของ SET Index นะครับสำหรับ key ของแนวรับเนี่ยเรายังให้ไว้ที่เดิมนะครับก็คือ 1382 อันนี้เป็นแนวสำคัญตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะถ้าจำได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราบอกเวลาเราเก็งกำไรตัว SET Index เนี่ยตอนกลับมายืนเหนือ 1282 เนี่ยอันนี้ให้เก็งกำไรขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าตรงจุดเนี้ยมันคือ low เก่าเวลาหลุดลงไปเนี่ย มันเป็นแค่ false เวลากลับมายืนได้เราก็สามารถเก็งกำไรการเกิด technical rebound ได้ ดังนั้นไอ้ตรงจุดที่มันเคยเป็นแนวต้านของเดิมเนี่ยนะครับเวลามันถอยกลับมาเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับเมื่อวานก็ถือว่าทำหน้าที่เป็นแนวรับได้ดีนะครับก็ลงมาที่ 1282 แล้วก็มีแรงซื้อกลับไปประมาณ 10 จุดขึ้นไปประมาณ 1292 นะครับ สำหรับการขึ้นนะครับมันก็คงยังไม่ได้มี upside เยอะมากนะครับคือตอนนี้เราเห็นกรอบชัดแล้วแหละว่า high เดิมไม่ผ่าน 1306 นะครับส่วนแนวรับก็แถวประมาณ 1282 ก็คงเห็นการแกว่ง sideway ในกรอบตรงนี้ไปก่อนสำหรับภาพของ SET Index นะครับเรามาแตะกันที่ไส้ในของเซตนิดนึงนะครับคือปกติเนี่ยตัวผมก็ดู Market Breadth ทุกวันแหละนะครับ ปกติเวลามันมีการย่อลงมาเนี่ยสมมติเซตมันปิดลบลงมาเนี่ยสิ่งที่เราจะคาดหวังก็คือ new high มันควรจะลดลง นะครับส่วน new low ควรจะเพิ่มขึ้นแต่เมื่อวานเนี่ยภาพมันกลับนะครับกลายเป็นว่าเซตเนี่ยปรับตัวลงมาจริงแต่ว่า new low เนี่ยมันลดลงนะครับขณะที่ new high มันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งว่าการย่อลงมาเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ได้ถือว่ามีอะไรที่มันน่ากลัวนะครับภาพมันก็ยังแค่ sideway นะครับแล้ววันนี้ผมอาจจะมาคุยตรงหุ้นกลางหุ้นเล็กนิดนึงนะว่ามันมีโอกาสจะ จะกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีกว่าพวกหุ้นใหญ่นะครับก่อนหน้านี้เราเคยหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงว่าพวกหุ้นใหญ่เนี่ยน่าจะเล่นได้ดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกSET เนี่ย MAI เนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กมันหลุด low นะครับแต่ตอนนี้ผมว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยมีโอกาสจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับมาดูตรงนี้นะครับมาดู MACD กันนะครับ MACD มันใกล้จะตัดขึ้นนะครับของ MAI SET เนี่ยก็ใกล้จะตัดขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ SET เหมือนจะตัดขึ้นแล้วนะครับ SET ตัดขึ้นละ MAI ใกล้ๆนะครับก็เลยคิดว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กนี่แหละนะครับน่าจะเริ่มฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปแหละว่าทำไมหุ้นที่ทำ new low มันไม่ได้พุ่งมาเยอะเพราะก่อนหน้าเนี่ยหุ้นที่ทำ new low มันพุ่งมาเยอะเนี่ยมันมาจากหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ ถัดมาเป็นภาพของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับตัว Set 50 Index Future เนี่ยเมื่อวานก็น่าเสียดายนะครับเราก็ขาดทุนไปนะครับคือจริงๆ pattern เนี่ยมันมาเหมาะกับการเล่นละสำหรับตัวของ Future นะครับก็คือช่วงเช้าเนี่ยเราให้ pattern สามเหลี่ยมนี้ไว้เลยว่าโอเคเป็นจุดเล่นแล้วล่ะนะครับแถว813นะครับเบรกได้ก็ซื้อนะครับก็เปิดมาปุ๊บก็เบรกได้เลยนะครับก็ปรับตัวขึ้นไปแต่จุด target ของเรามันคือ825นะครับมันก็ไม่ถึงนะครับมันก็ขึ้นไปแค่ประมาณ819แล้วปรับตัวลงนะครับแต่ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราแนะนำซื้อไอ้ pattern สามเหลี่ยมเนี่ยตอนแรกเราวาง stop loss ไว้แถวนี้นะประมาณ806แต่ตอนที่ตอนเช้ามันเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยบทวิเคราะห์ช่วงบ่ายเราก็เลยมีการเลื่อน stop loss แล้วนะครับเพราะผมก็กังวลเหมือนกันเรื่องของ อีเวนต์การเมืองในช่วงบ่ายก็เลยเลื่อน stop loss ขึ้นไปแถวประมาณ812นะครับมันก็ปรับตัวลงนะครับแล้วก็หลุด812นะครับก็เลยทำให้ตัวของ future โดน stop ไปแต่ก็โดนไม่เยอะนะครับโดนแค่ประมาณจุด2จุดแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดเราไม่เลื่อน stop เนี่ยเราโดนหลายจุดเลยนะครับ การที่ pattern มันพังนะครับเราก็คงต้องรอการสร้าง pattern ใหม่ก่อนสำหรับ Set 50 Index Future นะครับ สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ย โมเมนตัมของมันนะครับมันก็ยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับก็คือรูปแบบของ ascending triangle นะครับเราก็รอลุ้นเรื่องของการ break out นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยก็ยังถือว่า break ไม่ได้นะครับคือขึ้นไปประมาณ 2480 ก็โดนขายลงมานะครับแต่ภาพรวมก็ยังเหมือนเดิมแหละนะครับที่เราคุยว่าอย่าเพิ่งเบรกเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเบรกเร็วเกินไปเนี่ยภาพมันก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับเราอยากเห็นมันแกว่งในกรอบตรงนี้เลี้ยงตัวตรงนี้สักระยะหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเบรกนะครับสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับ pattern ของราคาทองคำ ส่วนคนที่บอกว่าเอ๊ะทองคำไม่ผ่าน high เดิมแล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าหาจังหวะ short ได้ไหมเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะเล่นฝั่ง short เนี่ยอาจจะเล่น short silver ดีกว่านะครับ short silver น่าจะง่ายกว่าเพราะว่าเวลาเรา short เนี่ยเรา short เส้น20แล้วเราก็รอขายเส้น200ไปสำหรับตัวของ silver นะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับก็มีการปรับตัวลงนะครับเนื่องจากว่าตอนที่มันขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ bullish มากที่เราบอกว่ามันเกินเส้น200วันไปเนี่ยแต่มันก็ยังไม่ได้เกิด golden cross นะครับดังนั้นที่มันขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่สรุปว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้มันก็เลยโดนขายลงมาจาก80เหรียญเนี่ยตอนนี้ลงมาประมาณ76 77เหรียญละสำหรับตัวของราคาน้ำมันแต่ก็แบบไม่ขนาดขาลงนะผมว่ามันก็คงเป็นลักษณะของไซด์เวย์เพื่อรอทำฐานอะไรบางอย่างมากกว่าสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับก็ค่าเงินตัวแรกคือค่าเงินเยนนะครับสำหรับ ค่าเงินเยนเนี่ยเราก็วิเคราะห์คล้ายๆเดิมแหละนะครับว่า มันควรเป็นจุดในการ short มากกว่าแถวประมาณใกล้ๆตรง148นะครับก็จะเป็นจุด short สำหรับ USD JPY นะครับส่วนค่าเงินยูโรเนี่ยนี่ปรับตัวขึ้นแรงเลยเมื่อวานทำ higher high เกินระดับ 1.1 ขึ้นไปแล้วนะครับแต่การขึ้นไปแรงๆเนี่ยไม่ใช่จังหวะไล่นะครับเราต้องรอจังหวะ pull back ลงมามากกว่าถึงจะเริ่มซื้อได้สำหรับค่าเงินยูโรนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็นค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็มีการอ่อนค่าสลับกลับขึ้นมานะครับตอนต่ำกว่า35เราก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการไล่ short นะครับเราก็เน้นว่าพยายามหาจังหวะ rebound แล้วค่อย short นะครับยิ่งใกล้เส้น20วันเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีจะเป็นจุดในการ short ที่ดีสำหรับตัวค่าเงินบาท โอเคมาที่ภาพของ Sector Rotation นะครับสำหรับภาพของ Sector เนี่ยกลุ่มที่มีโอกาสจะเข้ามาในโซน leading จะมี 2 กลุ่มคือ Energy กับ Healthcare นะเป็น 2 กลุ่มที่รอจะเข้าในโซนของ leading นะครับ สำหรับหุ้นแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมีครบทุกสไตล์เลยนะครับก็คือทั้ง pullback mean reversion นะครับ breakout นะครับแต่ความน่าสนใจคือวันนี้นะครับมันกลายเป็นว่าหุ้นแนว breakout เนี่ยมาอยู่ในที่เราเลือกเนี่ยเยอะนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นแนว breakout มันแทบไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการ breakout เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับวันนี้จาก6ตัวจะมีอยู่3ตัวที่เป็นแนว breakout เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปที่แนว breakout เราเอาแนวพวก mean reversion ก่อนละกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับที่มีคนถามมาเยอะเหมือนกันก็คือตัวของ OR นะครับสำหรับ OR เนี่ยมันก็หลุด low ลงมาแหละนะครับสำหรับ OR เนี่ยมันหลุด low ลงมามันก็เลยไม่ใช่จุดในการเก็งกำไรมาประมาณเกือบเดือนละแต่ถ้าเกิดเรามองในภาพใหญ่เนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นว่า OR เนี่ยมันก็วิ่งตามกรอบแหละคือมันเป็นขาลงนะครับมันก็ลงตามกรอบของ Downtrend Channel แหละแต่ตรงเนี้ยผมว่ามันก็ลงเยอะไปแล้วนะครับคือมันลงไปที่กรอบล่างของ Downtrend Channel แล้วมันหลุดไปนิดนึงด้วยนะครับสำหรับตัวของ RSI เนี่ยมันก็เกิด Divergence นานแล้วแหละนะครับแต่เราแค่รอนะครับเราแค่รอให้ candle มันกลับตัวเพราะก่อนหน้านี้ candle มันแดงยาวๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่จังหวะเล่น Divergence แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยปิดเป็น candle กลับตัวได้ก็เริ่มเป็นจุดในการเก็งกำไรนะครับแนวรับ 13.9 stop loss ถ้าต่ำกว่า 13.5 นะครับเป้าหมายคือ 14.7 แล้วก็ 15 บาทสำหรับ OR นะครับนี่เป็นแนว mean reversion สำหรับตัวของแนว pullback นะครับให้มาดูตัวของ BTG นะครับเพราะว่า BTG เนี่ยมีจังหวะ pullback ลงมานะครับที่เส้น SMA 200 วันนะครับการที่มันยืนตรงนี้ได้ไม่หลุดเนี่ยมันก็จะถือเป็นการยกโลขึ้นในตัวด้วยนะครับดังนั้นแถวประมาณ 22.6 เนี่ยเลยเป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 22 บาท เป้าหมายนะครับคือ 23.5 แล้วก็ 24 บาทสำหรับตัวของ BTG สำหรับตัวถัดมานะครับที่เริ่มเป็นแนว breakout ละก็คือตัวของ EGCO นะครับสำหรับ EGCO เนี่ยนะครับผมว่าสัญญาณการกลับตัวเนี่ยมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับคือก่อนหน้านี้เราก็พยายามเล่น mean reversion ไปแต่ตรงนี้ผมว่าแนว breakout เริ่มจะใช้ได้ละเพราะ EGCO เนี่ย ที่โซนด้านล่างเนี่ยมันเริ่มมีการทำฐานนะครับทำฐานเป็นกรอบนะครับทำฐานเป็นกรอบทำฐานเป็นกรอบเสร็จปุ๊บนะครับ MACD เริ่มมีการตัดขึ้นเหนือเส้น Signal แล้วถ้าเราถอยไปไกลกว่านั้นนะครับมันก็สามารถมองตรงนี้ว่าเป็น MACD Divergence ได้ด้วยนะครับซึ่ง MACD Divergence เนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยมันมากกว่า RSI Divergence นะครับดังนั้นนะครับการที่ราคาเนี่ยกำลังทะลุผ่านกรอบ sideway ตรงนี้ก็จะเป็นจุด confirm การกลับตัวนะครับเป้าหมายสำหรับตัว EGCO เนี่ยอยู่ที่ 102 แล้วก็ 105 นะครับแนวรับ 99.25 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 97.5 สำหรับ EGCO นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ BEC นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนว Breakout เหมือนกันแต่ว่ามาเป็น Pattern นะครับ Pattern ของ BEC คือ Descending Triangle นะครับตอนนี้ก็เจาะแนวเบรกที่ 3.7 ผ่านได้ก็มีเป้าหมายที่ 3.82 แล้วก็ 3.92 ตามลำดับนะครับแนวรับก็คือ 3.68 แล้วก็ 3.6 สำหรับ BEC นะครับ เอา breakout ไว้จบก่อนเลยแล้วกันก็คือตัว EKH นะครับสำหรับ EKH เนี่ย ก็ซึมลงมานานนะครับก็ซึมลงมานานแต่ว่าการซึมมาเนี่ยนะครับรอบล่าสุดเนี่ยก็เริ่ม form pattern แล้วก็เบรกได้ละก็คือ pattern รูปแบบของสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับเป็น symmetrical triangle นะครับคือถ้ามอง MACD ก็จริงก็ถือว่ามี divergence ของ MACD ด้วยนะครับแล้วก็มีการเบรกเนี่ยก็มีสัญญาณบวกมา 2 อย่างเลย สำหรับแนวรับนะครับก็คือแนวเบรกที่ประมาณใกล้ๆตรง 6.6 stop loss ถ้าต่ำกว่า 6.5 นะครับเป้าหมายคือ 6.85 ก็ 7.05 นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ LTS นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการแนะนำ ในบทวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยครั้งที่ 2 ของ ตั้งแต่หุ้นมีการ trading มานะครับรอบที่แล้วเนี่ย LTS เราไปเล่นตรงนี้นะครับที่เป็น pattern สามเหลี่ยมเนี่ยเราเล่นเบรกเนี่ยก็จริงก็ถือว่าโอเคแหละนะครับเพราะเบรกแล้วก็ขึ้นไปนะครับก็ไปถึงจุด take profit ละแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็หลุดตรงนี้ลงมาเลยนะครับคือเบรกไปปุ๊บแล้วมันหลุดลงมาเนี่ยนะครับเราก็รอยาวเลยเพราะว่ามันหลุด pattern ลงมาเนี่ยเราก็ต้องรอจนกว่ามันจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับตรงนี้มันยังไม่ถือว่าเป็นการกลับตัวเพราะว่าไอ้แท่งเขียวเนี่ยเป็นแท่งเขียวในเชิงของ doji มันก็ยังไม่ค่อยสวยมากผมก็เลยรอต่อนะครับก็รอไปเรื่อยนะครับจนตอนนี้มันลงมาแถวประมาณ low เดิมที่ 5.7 นะครับแต่สังเกตว่าที่ low เดิมที่ 5.7 เนี่ยมันเป็นจุดที่ RSI oversold พอดีแล้วตอนนี้เริ่มออกจากเขต oversold ละ candle ก็มีการกลับตัวละผมเลยคิดว่าเป็นจังหวะในการเก็งกำไร LTS ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับ 5.9 นะครับ stop loss นะครับนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่าแถวประมาณ 5.6 อะไรแถวนี้ลงไปเนี่ย downside มันข้างล่างมันไม่มีนะครับเราต้องเวลาเล่นตัวนี้ต้อง mark ไว้ก่อน stop loss ถ้าต่ำกว่า 5.6 นะครับเป้าหมายคือ 6.3 แล้วก็ 6.6 สำหรับ LTS นะครับนี่ก็เป็น หุ้นแนะนำทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จะมีแนว breakout ถึง 3 ตัวนะครับอีก 3 ตัวก็จะเป็นพวกแนว pullback แนว mean reversion นะครับ โอเคเดี๋ยวมาที่ตัวของ คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกก็ เป็นตัวของปตท.สผ.นะครับถ้าขายไม่ทันทำไงดีก็ถือต่อก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ลงมาที่แนวรับละมันก็คงไม่ใช่จังหวะในการรีบมาขายละนะครับก็คงให้ถือไปก่อนนะครับสำหรับตัวปตท.สผ.สำหรับตัวของ GC นะครับสำหรับ GC ก็ เป็นหุ้นที่เราแนะนำเก็งกำไรเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ยังทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แนะนำถือต่อไปสำหรับตัวของ GC นะครับเพราะว่าคาดหวังการเกิด Technical Rebound จาก Divergence แล้วก็ Candle ที่กลับตัวแหละนะครับ สำหรับ XPG นะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเล่นนะครับรอบล่าสุดเนี่ยที่เราแนะนำเล่นไป XPG เนี่ยคือเราเล่น Divergence รอบนี้เพื่อไปปิด gap นะครับจะเห็นว่าขึ้นไปปิด gap พอดีเลยนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาทำ lower low นะครับแต่เวลาทำ lower low แรกๆเนี่ยก็ยังไม่มีจังหวะให้ซื้อนะครับแม้ว่าจะลุ้น Divergence อีกรอบนึงแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเล่น Divergence Candlestick มันไม่ควรจะเป็นแดงยาวๆแบบนี้นะครับดังนั้นต้องรอไปก่อนสำหรับ XPG นะครับ สำหรับตัวของ CGH นะครับสำหรับ CGH ก็ แนวโน้มนะครับมันก้ำกึ่งมากกว่านะครับคือ candlestick เนี่ยดีนะครับ candlestick เนี่ยดีดังนั้นระยะสั้นเนี่ยเราพอคาดหวังการ rebound ได้แต่ถามว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นหรือเปล่าก็ต้องกลับมายืนเหนือเส้น200ให้ได้ก่อนแล้วก็ต้องรอดูการเกิด golden cross ขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของ CGH นะครับ ถัดมานะครับมาที่ตัวของ STA นะ STA เมื่อวานเนี่ยถือว่าโหดมากนะครับเพราะว่า ตัวของราคาเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันถอยลงมาก่อนนะครับมันถอยลงมาก่อนแล้วมันก็ค่อยดันกลับมาปิดสูงนะครับดังนั้นผมว่าก็ควรต้องหาจังหวะรับกลับแหละนะ STA เนี่ยจริงภาพใหญ่มันก็สวยนะครับเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ต่ำกว่าเส้น200วันคือหุ้นที่ยืนในเส้น200วันเนี่ยเมื่อกี้ผม ไม่ได้มีตัวเลขชัดๆนะครับเนี่ยผมเปิดมาดูเนี่ย หุ้นที่ยืนเหนือเส้น200วันในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่26ตัวตีคร่าวๆ25ตัวก็ประมาณ1ใน4ของตลาดที่เป็นขาขึ้นนะครับ STA เนี่ยภาพใหญ่ก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับถ้าเกิด เมื่อวานโดนเหวี่ยงโดน stop loss ไปเนี่ยจริงๆวันนี้ก็น่าจะหาจังหวะในการซื้อกลับไปใหม่นะครับแต่ก็ต้องดูราคานิดนึงว่าราคามันเปิดกระโดดหรือเปล่าคือถ้าเกิดเปิดกระโดดมากๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องรอให้มันมีการ pull back กลับมาแถวช่วง gap แล้วก็ค่อยซื้อสำหรับตัวของ STA นะครับ มาที่ตัวของ NetBay นะครับ NetBay ก็ มีการฟื้นตัวนะครับแต่ NetBay เนี่ย ที่เราคุยไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็คาดหวังแค่ divergence นะครับดังนั้นเวลามันปรับตัวขึ้นมาชนเส้น20แล้วเนี่ยประมาณ14แล้วเนี่ยมันเป็นจุดในการเริ่มทยอยขายออกมากกว่าถ้าคนไม่มีเนี่ยซื้อเส้น20วันเนี่ยผมว่าอาจจะไม่คุ้มมากในการซื้อนะครับ แนวรับ 13 นะครับแนวต้านก็แถว 14 15 นะครับLand and House นะครับ Land and House ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องรอตัว candle ให้มันมีการกลับตัวที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับคือ candle มันยังแดงยาวๆอยู่นะครับคือรอบล่าสุดเนี่ยที่เราเล่นตัวของ property เนี่ยก็คือเราเล่นตัวศุภาลัยเพราะว่าตอนนี้มันลงมาแดงยาวๆเนี่ยแล้วเรามาเห็นพวก candle แท่งเนี้ยนะครับเป็น hammer อย่างเงี้ยเราถึงจะแนะนำซื้อนะครับ Land and House เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะรอแบบเห็น hammer ก่อนนะครับแล้วเราค่อยซื้อนะครับ ส่วนAOT นะครับ AOT ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีจุดในการเล่นนะครับคือรอบที่แล้วตอนเราเล่นเนี่ยเราเล่นตรงนี้นะครับเราเห็น candle กลับตัวเล่น mean reversion ไปเส้น 20 ตอนนี้ถอยลงมาก็ต้องรอจังหวะใหม่นะครับจนกว่าจะเริ่มเห็น mean reversion ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นช่วงนี้ยังไม่ใช่จุดในการเข้านะครับ ส่วนดูโฮมเนี่ยผมว่ายังไม่ควรเล่นนะครับเพราะดูโฮมเนี่ยเราแนะนำไปแล้วมันโดน stop ไปแล้วนะครับดังนั้นก็เล่นไม่ได้เพราะว่ามันหลุด up trend ไปแนวโน้มมันก็เสียนะครับก็คงต้องรอการทำฐานใหม่สักระยะหนึ่งเลยสำหรับตัวของดูโฮมนะครับ มาที่ตัวของ OSP นะครับ OSP เนี่ยก็พอเป็นจังหวะสะสมได้นะครับเราก็เห็นกรอบชัดเจนนะครับใกล้ๆ23เนี่ยซื้อได้นะครับแล้วเราไปรอขายใกล้ๆตรง25ก็เป็นกรอบ sideway สำหรับ OSP นะครับสำหรับ CPALL นะครับ CPALL เมื่อวานเนี่ยนะครับมันลุ้นได้นะครับเมื่อวานมันลุ้นได้คือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นการลุ้น break out นะครับคือเราเมื่อวานเนี่ยเวลาถ้าเล่น CPALL ต้องตั้งท่าประมาณนี้นะครับว่ามันคือการ form ascending ถ้า break ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นจุดซื้อแต่สุดท้ายจะเห็นว่ามันไม่ break นะครับไม่ break ฝั่งขึ้นแล้วหลุดมา break ฝั่งลงเนี่ยนะครับแปลว่ามันเลือกนะครับมัน pattern เชิงบวกมันไม่มีนะครับดังนั้นเต็มที่เนี่ยสำหรับ CPALL เนี่ยก็คือต้อง sideway ก่อนมากกว่านะครับก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนสำหรับ CPALL นะครับ สำหรับ NYT นะครับ NYT ผมว่ายังไม่น่าเล่นนะครับมัน oversold จัดๆเลยนะครับแต่ว่าการ rebound ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการ rebound ที่มันไม่มี divergence อะไรเงี้ยเลยผมก็เลยคิดว่ารีบเล่นเนี่ยเสี่ยงเกินไปสำหรับ NYT นะครับซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสิงห์โฮเทลว่าเป็นไงบ้างนะตัวนี้ไม่ได้ดูมานานเหมือนกันถามว่าซื้อถัวได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหลุด low ลงมาแล้วก็ candle กลับตัวอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยสำหรับตัวของสิงห์โฮเทลนะครับถัดมามาดู CBG ดีกว่านะครับสำหรับ CBG เนี่ยสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเริ่มมานะครับเพราะก่อนหน้าเนี่ย CBG เวลาลงเนี่ย มันก็พยายามทำ new low ลงมาแต่รอบล่าสุดเราจะเห็นว่ามันเริ่มยก low นะครับเวลามันเริ่มยก low เสร็จปุ๊บตอนเมื่อวานที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็เลยขึ้นได้แรงนะครับดังนั้นแถวเส้น20วันเนี่ยประมาณ 65.5 เนี่ยเริ่มซื้อได้ละสำหรับ CBG นะครับแนวต้านก็68ถึง70 บาทสำหรับ CBG นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ สำหรับ VGI นะครับ VGI เนี่ยจริงๆเส้น20มันควรจะเป็นแนวรับแหละแต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจมากเพราะอย่าลืมว่ามันไป มันทดสอบแนวต้านไม่ผ่านดังนั้นเส้น 20 เนี่ย ที่ควรจะเป็นแนวรับเนี่ยจะหลุดมาก็ได้นะครับดังนั้นถ้า play safe หน่อยเนี่ยนะครับก็แถวประมาณ 1.5 เนี่ยจะเป็นแนวรับหลักที่มันมากกว่าแต่ถ้าเราบอกว่าเราทางสายกลางก็แบ่งทยอยแบ่งซื้อก็ได้ SMA 20 จุดหนึ่งแล้วก็โลเดิมอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับตัวของ BAM นะครับ rebound ถึงไหนให้ cut loss นะครับก็ คงรอดูสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่า BAM เนี่ยสมมติถ้าดูในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยถ้าสัปดาห์นี้มันปิดแบบนี้ได้เนี่ยนะครับมันเป็นการลุ้นการกลับตัวในกราฟรายสัปดาห์เลยดังนั้นอาจจะ rebound ได้สักระยะหนึ่งอาจจะเป็นแบบหลักเดือนได้ก็ค่อยๆดูไปแล้วกันสำหรับตัวของ BAM นะครับ มาที่ตัวของ BTS นะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนะครับเนื่องจากว่าการลงมาเนี่ยตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มีพวก candle กลับตัวให้เล่นแบบ ชัดๆนะครับคือถ้าเกิดมันเป็น candle กลับตัวแบบใกล้ๆ low อย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังแบบ มีจังหวะให้เล่นมาเส้น 20 แต่มันมี candle กลับตัววันที่ 8 เนี่ยมันกลับตัวมาไกลนิดนึงนะครับเวลามันกลับตัวมาไกลเนี่ยเราลองมองภาพถ้าขึ้นไป SMA 20 เนี่ยกับลงมาที่เป็น stop loss เนี่ยมันเท่ากันนะครับมันก็เลยทำให้ BTS เนี่ยยังไม่มีจุดเล่นนะครับ มาที่ตัวของ Jazz นะ Jazz ก็ต้องระวังเส้น 200 นะถ้าเกิดหลุดก็ไม่ค่อยดีนะครับส่วน JMT นะเมื่อวานนี้เราคุยไปว่า ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยน่าจะปิด gap นะเพราะช่วงหลังเนี่ยนะครับ key หลักคือหลายๆตัวขึ้นมาปิด gap นะครับ JMT ก็ขึ้นมาปิด gap ที่ 13.6 พอดีนะครับขึ้นมาปิด gap ปุ๊บก็โดนขายนะครับตอนนี้ก็คงต้องรอไปก่อนแหละสำหรับ JMT เพราะว่าการขึ้นมาแรงแบบนี้มันก็ต้องรอการ set up pattern ใหม่นะครับ ส่วน Master เนี่ยนะครับ Master ผมว่าถ้าเกิดวันนี้ถอยลงมาแถวๆ low เดิมเนี่ยน่าเล่นเพราะว่าถ้ายิ่งลงมาใกล้ low เดิมเท่าไหร่เนี่ยผมว่าตัว RSI เนี่ยเราจะสามารถอ่าน Divergence ได้นะครับดังนั้นถ้าย่อมาแถว low เดิมเนี่ยน่าเก็งกำไรสำหรับตัวของ Master โอเคเวลาเราจะหมดละนะครับขออีกตัวสุดท้ายแล้วกันในช่วงเช้านะครับเป็นตัว FM นะครับ Food Moment นะครับสำหรับ FM เนี่ย กราฟอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่ามันเริ่มพอเห็นอะไรบางอย่างละผมให้ดูในกราฟราย 60 นาทีดีกว่าคือการว่าปีนี้นะครับไอ้หุ้นที่มันเข้ามาใหม่หลายๆตัวเนี่ยนะครับ ทางเทคนิคเนี่ย pattern แรกที่มันออกมาเนี่ยชอบเป็น symmetrical นะครับอย่าง LTS เนี่ย มันก็เป็น symmetrical มานะครับ FM เนี่ยก็เป็น symmetrical มาละในกราฟราย 60 นาทีดังนั้นจุดเก็งกำไรคือ 4.54 นะครับถ้าเบรกได้ก็เป็นจังหวะเล่นแบบ follow buy ขึ้นไปนะครับ stop loss 4.4 ส่วนเป้าหมายเนี่ย 4.7 ถึง 4.8 สำหรับ FM นะครับก็ถือว่ามี pattern ให้เล่นละสำหรับ FM นะครับก็วันนี้ช่วงเช้าจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะเรายังเจอกันได้ในรายการ Chart Perspective นะครับเดี๋ยวผมจะไปวางแผน scenario ภาพใหญ่ของ Set Index ให้ว่ามันมี2 scenario ที่ผมรอดูอยู่นะครับ มันเป็นแบบไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ